สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่ สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลข ย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่สิบสามก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สิบสามพฤษภานะคะพี่น้องจะให้เด่นปกติหกและห้านะคะ เด่น วี ไอ พี นะคะพี่น้องสามและสองนะคะเด่นรวมสี่และเก้านะคะพี่น้อง บนนะคะของปกตินะคะบนมาหนึ่งสามหกล่างสองหกนะคะพี่น้องคะ เข้าคู่สองหกนะคะล่างนะคะแล้วก็มาเข้าเด่น แยกหกนะคะพี่น้องคะถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้นะคะสามหกหกสามที่ใจบอกว่า ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนก็จับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ เด่นปกตินะคะพี่น้องอยู่ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่ใจให้สามและสองบนมาสามหกเก้านะคะขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องว่าผิดค่ะ เด่นแยกมาสามนะคะแล้วก็ เด่นรวมเข้าเก้านะคะพี่น้อง ล่างสองหนึ่งนะคะวันนี้เข้ามารวมเลยนะคะตัวรวมเลยนะคะสองหนึ่งนะคะพี่น้องคะ เด่นแยกก็สองก็มานะคะ ค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะหวยไซง่อนนะคะพี่น้อง มักจะออกตัวรวมนะคะตัวที่รวมกันได้เลยนะคะพี่น้องมักจะมานะคะมาบ่อยมากนะคะ ค่ะมาต่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมค่ะสิบสี่พฤษภานะคะใจก็จะผลการออกรางวัลสามตัวบนมาคำนวณนะคะ ปกติและ วี ไอ พี ค่ะปกติหนึ่งสามหก วี ไอ พี สามหกเก้าค่ะ หนึ่งบวกสามบวกหกบวกสามบวกหกบวกเก้านะคะพี่น้องค่ะได้ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดลบหนึ่งนะคะเหลือยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบเก้านะคะพี่น้องใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสองมาด้วยนะคะพี่น้องค่ะเอาสองมานำค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้านะคะพี่น้อง เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเจ็ดมักเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะ ใจชอบเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสาม เจ็ดห้านะคะเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะ เจ็ดเก้านะคะวันนี้แอดมินชอบเลขเจ็ดนะคะพี่น้องมักเลขเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะจะมักแปดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะแปดสองนะคะแปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะพี่น้องแปดเก้านะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าค่ะเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องใจชอบเก้าหนึ่งนะคะเก้าสองสองเก้านะคะ เก้าห้า เก้าสาม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแปดแปดเก้านะคะพี่น้องค่ะดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องค่ะตัว คู่ด้านบนมันหลายตัวนะคะให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะเด่นปกติวันนี้นะคะอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องของหวยไซง่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อยู่ที่สามและห้านะคะพี่น้องค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะหรือวิธีจับหานะคะว่า ทำไมตัวเลขด้านบนมันหลายตัวนะคะให้ดูตัวเด่นแยกและเด่นรวมนะคะเป็นอันดับแรกก่อนนะคะพี่น้อง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าแปดก็แล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาได้เลยนะคะแปดก็เหมือนกันนะคะ แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดหกนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ